อ่าผู้โชคดีนะคะ อ่าคุณพี่นะคะใส่เสื้อสีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ อ่ากำลังจุดธูปกี่ดอกเนาะเนี่ยเนาะกี่ดอกคะพี่
สิบหกดอกค่ะ
สิบหกดอก สิบหกดอกนะคะ จุดธูปสิบหกดอก อ่าจะขึ้นว่าวนะคะท่านผู้ชม คุณพี่นะคะผู้โชคดีถูกสามตัวตรงๆนะคะ สามศูนย์เจ็ดค่ะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นว่าวนะคะจุดธูปนะคะอธิษฐาน ขอนะคะขอโชคขอลาภด้วยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะลูก
ขอ ขอได้อย่างดังใจนะคะขออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็คือ อ่าโชคดีนะคะโชคดีมากเลยนะคะได้สามตัวไม่ได้บอกนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมรู้แต่ว่าได้ได้นะคะ
ทั้งไหนทั้งล้มทั้งบ่ล้มที่บ่ติด
ผู้โชคดีนะคะถูกสามตัวนะคะงวดสามศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าเป็นคนรัตนะนะคะสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมานะคะ มาทำบุญแล้วก็ขึ้นว่าวนะคะเพื่อเป็น สิริมงคลนะคะ ที่กระท่อมละสังขารค่ะ บ้านรุนค่ะ
อย่าไปใกล้นะลูกไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้แต่ข้ามไม่ได้
ขึ้นว่าวสองอันเลยบ่จ้ะนี่เนาะ ขึ้นว่าวสองอันเนาะจ้ะเนาะ มานำกันบ่จ้ะ
มานำกันค่ะ
อ๋อ มาแต่ไสเนาะจ้ะ
มาจากรัตนบุรีค่ะ
สุรินทร์เฮาเนาะ
แมนค่ะ
รัตนะอำเภอรัตนะเนาะ
จ้ะ
เป็นผู้โชคดีบ่จ้ะหรือว่าจังไดค่ะ
อ่าอันบนไว้แล้วก็ได้ตามที่คำขอไหมค่ะ
อ๋อบนไว้บ่จ้ะ
จ้า
บนว่าจังไดเนาะค่ะ
โอ้ ความลับไหมค่ะ
อ๋อ
อันนี้อยากสงวนลิขสิทธิ์เนี่ยจักหน่อย
อ๋อขอแต่ว่าบนไว้เนาะ
อ่า จ้า นายเจตรินธรรมสุนา
บนไว้ก็ได้ได้โชคบ่จ้ะ
จ้า ได้สิ่งได้ได้คือจังเฮาเว้าได้สมปรารถนาจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อค่ะ
จ้า
เคยมาจักเทื่อละจ้ะ
เทื่อที่สามนี่ค่ะ
อ๋อเทื่อที่สามเนาะ บนไว้ก็เลยได้โชคดีบ่โชคดีได้หลายบ่จ้ะเอื้อย
ถามว่าได้หลายบ่ ให้ว่าได้ซะเถอะเนาะ
อ๋อให้ว่าได้เนาะ
เออให้ว่าได้ซะ
โอ้
ทำสุนาท่อท่อทง
บ่ฮู้จะมานำกันบ่ฮู้ว่าผู้ใดโชคดีเอื้อยคนนี้ละมั้ง ก็สินำกันน่ะเนาะ
น้ำน้ำกันค่ะน้ำกัน
จะนำกัน
ค่ะ
อันได้ยินวิพิทัศน์ว่าโชคดีถูกสามตัวบ่จ้ะ
จ้ะ
โอ
คนบุญค่ะถึงสามตัว
้ โอ้นี่นะ
สออูโสสอสอเสือ
เสื้อสีชมพูเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
เสื้อสีนำกันเป็นพี่น้องกันบ่หน้าตาคือกัน
พี่น้องกันค่ะ
โอ้เป็นพี่น้องกัน
รออานะรอหนู
เป็นพี่น้องกันถูกสามตัว
นายระพีพัฒน์ ศรียางนอก ลูกสองคนในนามสกุลคนละอัน เออ พอเดียวกัน
คุณพี่นะคะก็เดินทางมาจาก สุรินทร์นะคะรัตนะนะคะอำเภอรัตนะนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นผู้โชคดีนะคะใน อ่า งวดสามศูนย์เจ็ดนะคะก็ได้มา อ่าซื้อว่าวนะคะบูชาว่าวนะคะไปขึ้นว่าวนะคะท่านผู้ชม อ่าเป็นผู้โชคดีนะคะถูกสามตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้เดินทางมานะคะ
อ่ะสิบสี่กุมภาพันธ์ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเก่ากันแล้ว
ขึ้นว่าวนะคะ
สิบสี่กุมภาพันธ์โชคดีโชคดีมีชัยตลอดไป สี่กุมภาพันธ์ ขอให้โชคดีมีชัยตลอดไป
ผู้โชคดีนะคะก็กำลังเขียน ชื่อนะคะ ถวายว่าวถวายขึ้นว่าวนะคะในวันนี้นะคะท่านผู้ชม พูดด้วยทำมือทำไม้ด้วยนะคะแอดมินี
วันนี้ทำไมมีมีติคนเขียน หกสี่เลย
เนาะ
ไม่ไม่ไม่ใส่สองห้า
ใช่ค่ะ
ว่าวขึ้นเมื่อกี้ก็เหมือนกันเขียนอันนี้
ว่าวอันแรกก็เหมือนกัน
ไอ้นั่นใส่ <laughs> มาแน่นอนเราหกสี่
เนาะ วันนี้ขึ้น พี่ทัศน์วันนี้ขึ้นกี่ครั้งนะคะ
ครับ อันนี้ วันนี้ขึ้นเมื่อเช้าก็ดวงหนึ่งวันนี้ก็อีกสอง
อีกสองเนาะเป็นสามเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นสาม ครับ
เป็นผู้โชคดีทั้งนั้นเลยเนาะพี่ค่ะ สร้างสองอาทิตย์อันนี้เท่าไหร่คะนี่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อปานกลางเนาะปานกลาง เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะท่านผู้ชม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทิโก มหาลาโภ อะหัง โอเชมิ นั้นจงบังเกิดขึ้นแก่ลูกหลานของผู้ปวงทุกคนทุกท่านเทิน ตังโคปนะภควันตังเอวังกาลยาโนกุติสโตภุคโตก็เกียรติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นได้พูดไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้ที่ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้ที่รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์นางเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนก จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ชัยโยชัยยะชัยชนะชัยยะชัยโยโห ดังๆ ปัทะขินางกายกรรมังวาจากรรมังปัทะขินางปัทะขินางมโนกรรมังปณิติเตปัทะขินาปัทะขินานิกัตตวาลลปันตเต ปัทะขิเน อ้าวขึ้นดีนะ รู้จักวินาทีด้วย ดูวินาทีด้วย สาธุ ว้าวสีแดงให้ขาดรั่ว
เท่าไหร่นาทีพี่ทัน
เก้านาที
สิบเก้านาทีบอก อ๋อเหมือนครั้งแรกที่เราขึ้นเนาะ
ครับ
สิบเก้านาที วันนี้ขึ้นสองรอบเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะสิบเก้านาทีสองรอบ
สิบเก้าครับผมสิบเก้า
รันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ